สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา พามาชม ต้นเสน่ห์นางพิมหรือว่าต้นโพค้างคาวขนาดใหญ่กำลังออกดอกครับ ก็ภาพจะไม่ค่อยแจ่มใสครับเพราะว่า แสงแดดไม่มี เสน่ห์นางพิมหรือว่าโพค้างคาวนี่ก็จะเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ แต่บางต้นที่ขึ้นตามโขดหินก็จะเป็นต้นไม้แคะเป็นพวกบอนไซธรรมชาตินะครับ เป็นไม้ประเภทมีโขด แล้วข้างๆกันนี้ก็มีต้นกาญจนิกากำลังออกฝัก ฝักก็จะเป็นรูปทรงกระบอกคล้ายๆลูกนุ่นหรือว่าฝักนุ่นนะครับ ข้างในก็จะมีเมล็ด เมล็ดก็จะมีรูปร่างเป็น คล้ายๆกระดาษครับเป็นแผ่นบางๆสีขาว มีเมล็ดเป็นจำนวนมากในฝักนะครับ เวลาฝักแห้ง ก็จะแตกออก โดนลมก็ ลอยละลิ้วปลิวละล่องไปตกที่ไหนก็จะงอกงามขึ้นในที่นั้น ภาพไม่ค่อยชัดนะครับ มันไม่มีแสงแดด ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ